ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมไปนะวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับการ buff nerf ล่าสุดของเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับไปนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราจะไปเริ่มกันเลยละกันนะครับมานะครับเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะตัวแรกของเรานะครับคือทางด้านของ Neo Eco Elite Isagi นั่นเองนะครับซึ่งไม่ต้องคาดเดานะว่าจะเป็น buff หรือ nerf นะครับเรียบร้อยครับนะโดน nerf นะครับตัวของ Isagi เนี่ยนะครับโดน nerf ตัวของ skill dash นั่นเองนะครับคือ skill ตัว B นะครับ skill วิ่ง โดน nerf เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า nerf ค่อนข้างหนักในระดับหนึ่งเลยนะครับคือ skill วิ่งเนี่ยนะครับ patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับโดน nerf ให้วิ่งสั้นลงจาก patch ที่แล้ว 50% ทุกคนฟังไม่ผิดอ่ะ 50% นะครับก็คือ สมมุติว่า patch เก่าเราวิ่งได้ร้อยแบบสมมุติว่า patch เก่าเราวิ่งได้เท่าไหนอ่ะมันหารครึ่งจาก patch ที่แล้วอ่ะแบบนั้นเลยนะครับก็คือระยะวิ่งนะครับปัจจุบันของ Neo เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนั่นเองนะครับ1 dash นะ เนี่ยนะครับเหลืออยู่แค่นี้แล้ว ก็คือ nerf ไป เยอะมากๆ อันนี้ผมว่า nerf ค่อนข้างหนักอยู่นะครับก็คือเนี่ย วิ่งเหลืออยู่แค่นี้แล้วนั่นเองนะแต่ว่ามันผมส่วนตัวผมมองว่ามันสมดุลนะ เพราะว่าไอ้ skill วิ่งของ Neo เนี่ยนะครับมันโกงมากๆนะครับเอาจริงๆนะครับมันเป็นจุดเด่นเลยแหละนะครับแต่พอแบบโดน nerf ปรับแบบนี้ไปก็ นิดนึงนะครับค่อนข้าง ผมว่ามันแบบว่าเขาเรียกอะไรตัวละครความสามารถมันดู drop ๆลงเลยนะครับแต่ก็ยังเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะครับเป็นภาพรวมตัวที่ดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่านั่นแหละนะครับ nerf dash นะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังดีนะครับเป็นตัวที่ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะมีการปรับตัวของ Meta Vistion นั่นเองนะ Meta Vistion เนี่ยนะมีการปรับที่ว่า ดูนะ มีการไฮไลท์ตัวของ บอลแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับเราไม่ต้องหาตาเหลือกกันแล้วนั่นเองนะครับคือมีไฮไลท์ของบอลนะครับแล้วก็เวลาที่มีคนครองบอลเนี่ยนะครับตัวละครจะเป็น สีตามไฮไลท์ของ Meta Vistion นั้นๆนะครับก็คือเนี่ยแบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นของ Neo นะครับมันปรับทั้งของซาเอะแล้วก็ตัวของ Neo Yuko Iri Isagi เลยนั่นเองนะครับ ผมเรียกว่า NEL แล้วกันนะครับมันสั้นดีนะครับคือตัวของ NEL เนี่ยนะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับตัวของใน Meta Vistion เนี่ยนะครับไฮไลท์บอลจะเป็นสีแดงแบบนี้นะแต่ผมว่ามันก็แอบมันก็ได้อยู่นะครับมันไม่ได้มองยากมากนะเพราะมันสีขั้วตรงข้ามนะแดงกับน้ำเงินนะครับ เออแต่ว่า ก็นิดนึงเรื่องจิ๊กซอว์ที่มันยังขยับอยู่นะมันเลยแอบยังมองยากอยู่นะแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นจาก patch ที่แล้วเพราะ patch ที่แล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะมันเป็นบอลสีขาวนั่นแหละนะครับมันเนียนไปนะครับแต่ว่ารอบนี้คือเนี่ยบอลเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เวลาที่มีคน ครองบอลนะครับตัวจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับคือเราเห็นง่ายๆเลยนะไฮไลท์สวยๆ โอเคนะครับก็อันนี้ของตัวของ NEL Isagi นะครับตัวของลินเอ้ยซาเอะลินใช่นะครับตัวของซาเอะเนี่ยนะครับคือจะเป็นไฮไลท์สีเหลืองนั่นเองนะครับนี่แบบนี้ซาเอะเนี่ยเห็นชัดมากนะครับเนี่ยนะครับไฮไลท์จะเป็นสีเหลืองนะครับก็ เดี๋ยวที่คอมบอลหน่อยโอเค นะครับเนี่ยไฮไลท์จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับของตัวซาเอะนั่นเองนะครับเนี่ยไฮไลท์บอลจะเป็นสีเหลืองนะครับแบบนี้เลย นะครับนี่ ถือว่าดีนะครับทำให้เราหาบอลใน Meta Vistion ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าดีดีดีมากๆนะครับอันนี้ที่ปรับมา ปกตินี่หากันลูกตาแทบกระเด็นนะครับอันนี้ดีขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับของ Neo Yuko Yiri Isagi นะครับแล้วก็ตัวของ ไอ้ Meta Vistion ทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับที่โดนปรับนะครับคือตัวของ Donlorenzo นั่นเองนะครับ ตัวของ Donlorenzo เนี่ยนะครับโดนปรับในตัวของสกิล Golden Defense นั่นเองนะครับคือผมขอท้าความก่อนนะครับว่า patch ที่แล้วไอ้ Golden Defense เนี่ยก็โดนปรับนะครับซึ่ง Golden Defense เนี่ยที่โดนปรับเมื่อ patch ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างโกงขึ้นเยอะมากๆนะครับตัวของดอนเนี่ยนะครับคือ เขาเรียกอะไรนะมันสามารถดอนเนี่ย Golden Defense เนี่ยนะครับใน patch ที่แล้วเนี่ยสามารถกันลูกยิงได้ทุกอย่างนะครับคือเดี๋ยวที่เตะ Impact ให้หน่อย
3 2 1
นะประมาณนี้นะครับคือมันสามารถเดี๋ยวที่ยิงนับแล้วก็ยิงนะ
3 2
เนี่ยนะครับคือมันสามารถขัดลูกยิง ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนั่นเองนะครับคือแบบว่า ถ้าเป็นคุณนี้มี NEL Isagi อย่างเงี้ยนะครับคือมันขัดได้แบบตั้งแต่ลูกยิงออกมาแรกๆคือถ้าใครที่เล่นเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าตัวของไอ้ Direct Shoot ของ Isagi เนี่ยนะครับมันเป็นลูกยิง immune นะคือมันไม่สามารถโดนขัดได้นะครับแต่ว่าตัวของ Golden Defense เนี่ยนะครับสามารถขัดลูกยิงนั้นได้ ลูกยิง immune เนี่ยเขาเรียกอะไรมันแบบว่ามันจะไม่สามารถโดนขัดได้อะทุกคนผมไม่รู้จะอธิบายไงคือลูกยิงอ่ะมันจะยิงไปเลยนะมันไม่สามารถโดนแบบเหมือนบางตัวที่แบบว่ายิงมาใช่ปะแล้วก็โดนหม่งตัดได้เหมือน Geyser Impact เงี้ยเนี่ย Geyser Impact ที่ใช้ Geyser Impact อะไรนะ คือยกตัวอย่างอย่าง Geyser Impact อ่ะอันนี้น่าจะไม่ไกลพอนะครับคือ Geyser Impact เนี่ยนะครับมันสามารถโดนหม่งขัดได้นะทุกคนนะครับถ้ามันระยะมันไกลพอนะครับ แบบ เนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้คือ Geyser Impact มันสามารถโดนขัดได้นะครับซึ่ง ก็ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่า Golden Defense เนี่ยนะครับมันทำให้มันสามารถขัดลูกยิงได้ตั้งแต่ตอนที่ลูกยิงมันยังเป็น immune อยู่เลยนะครับนั่นแหละนะครับอันนี้คือการปรับของ patch ที่แล้วนะครับเดี๋ยวที่ใช้ Impact นะ เนี่ยเห็นไหมฮะโอ้โหเสียเชิงเอาใหม่
3 2
เนี่ยนะครับเห็นไหมมันสามารถขัดได้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับซึ่งมันดีมากๆนะครับตัวของ Golden Defense แล้วใน patch ปัจจุบันนะครับที่โดนปรับมาเมื่อกี้เท้าความนานไปหน่อยต้องขออภัยนะครับคือผมอยากอธิบายให้เห็นภาพนะครับแต่ว่า นั่นแหละนะครับใช่ไหมนะครับคือตัวของ Golden Defense นะครับใน patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคือการเด้งของลูกบอลนั่นเองนะครับเนี่ยบอลที่โดนหม่งออกไปเนี่ยนะครับ patch เก่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเด้งแบบสุ่มนั่นเองนะครับแต่ว่า patch ปัจจุบันนะครับ Golden Defense เนี่ยนะครับลูกบอลจะเด้งไปแค่ด้านหน้าของเราอย่างเดียวแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับคือเราหันหน้าไปในทิศทางไหนนะครับมันก็จะเด้งไปทางนั้นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าเนี่ยเห็นนะ นะครับก็คือมันจะไม่เด้งมั่วแล้วนั่นเองนะครับแบบ นะมันจะเด้งไปด้านหน้าของตัวละครเรานะครับที่เรามองไป ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของการ buff nerf ล่าสุดนะครับจริงๆมันจะมีอีกในอนาคตนะครับแล้วก็มีอีกบาร์เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นะครับอันนี้คือเยอะมากๆนะของ patch ที่แล้วนะครับมีการปรับ bug fix อะไรเยอะมากนะแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่ามันน่าจะนานมากๆนะครับในคลิปนั้นนะครับถ้าแบบมีการทดลองมีอะไรให้นะครับแต่ถ้าให้พูดอย่างเดียวก็แป๊บเดียวนะครับ ก็เผื่อใครอยากดูนะเผื่อใครสนใจนะผมทำให้ได้นะแต่ว่าคลิปมันจะนานมากๆนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการ buff nerf ล่าสุดของตัว เกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับแล้วก็บาจิราของเรานะครับมีเสียงเอฟเฟกต์ ulti แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่ามีแต่เสียงนะไม่มีเสียงคำพูดนะไม่รู้ผม bug อยู่หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการ buff nerf ล่าสุดของเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ